ท่านผู้ชมฮะที่ตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับมีวัดวัดหนึ่งครับที่มีสิ่งปลูกสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในวัดรวมทั้งพระประธานพระนอนนะฮะหันไปทางทิศตะวันตกแทนที่จะหันไปทางทิศตะวันออกเหมือนวัดทั่วๆไปวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับชื่อวัดหัวตะพานฮะ ชื่อเดียวกับชื่อตำบลนี่ฮะ วัดหัวตะพานเป็นวัดเก่าแก่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา มีอุโบสถมีพระพุทธรูปต่างๆที่อยู่ในวัดต่างหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ
อืม
เป็นวัดเดียวของอ่างทองเลยนะฮะแตกต่างจากวัดทั่วๆไปที่มีพระอุโบสถหันหน้าไปทางทิศตะวันออกผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพิสูจน์ครับ ไปดูความจริงนะครับอย่างที่ประชาชนได้กล่าวไว้จริงหรือไม่พอไปถึงก็พบเห็นตามนั้นจริงๆนะฮะ อุโบสถของวัดก็ไม่ได้กว้างใหญ่มากนะฮะกว้างเก้าเมตรยาวสิบห้าเมตรพระประธานในโบสถ์ มีชื่อว่าหลวงพ่อเพชรองค์นี้ฮะเป็นพระประธานปูนปั้น ที่ใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งนะครับ หันหน้าไปทาง ทิศตะวันตกพระโบสถ์เนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกพระประธานก็ต้องหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็มีเจดีย์ฮะ มีเจดีย์อยู่หลังโบสถ์นะครับ มีเจดีย์อยู่หลังโบสถ์องค์นี้ฮะ ไปสอบถามท่านเจ้าวาด วัดหัวตะพานนะครับท่านพระสมุเกษมสุภาจาโรนะฮะ
สร้างมาสมัยกลาตอนปลายของกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ผู้ผู้ริเริ่มในการก่อสร้าง เป็นชาวมอญ
อ๋อเป็นชาวมอญนะครับ
ชาวมอญ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตะวันตก
อืม
หันหน้าไปทางบ้านเมืองของเขา คือทั้งหมดเลยอ่ะ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระนอนพระอะไรก็ตามเดี๋ยวที่สร้างขึ้นมารุ่นหลังก็ตามจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทั้งหมด
ครับคือว่าเป็นวัดเดียวของจังหวัดอ่างทองแล้วตอนนี้
ก็ก็ว่าได้ที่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 เห็นเด่นชัด
ครับ
เด่นเด่นชัด
แล้วภายในวัดเนี่ยมี สิ่งที่ ประชาชนมาสักการะได้มีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลวงพ่อเพชร
ครับ
ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถ
ครับ
เป็นพระปูนปั้นซึ่งเป็นถือว่าเป็นพระประธานที่ใหญ่ที่สุดในอุโบสถ
ครับ
ของประเทศไทยก็ว่าได้เป็นพระที่ใหญ่มาก
ครับ
หน้าตักประมาณสองร้อยฝ่านิ้ว
ครับ
สร้างมาสมัย
นี่ครับ ก็
ตอนปลายของกรุงศรีอยุธยา
พระ สมุเกษมสุภาจาโรนะครับ
ผู้ผู้ริเริ่มในการก่อสร้าง
ท่านก็บอกว่าคนมอญเป็นคนสร้างวัดนะครับ
เป็นชาวมอญ
อืมเป็นชาวมอญนะครับ
เป็นคนสร้างวัดนี้
หันหน้าไปทิศ
แล้วก็หันทุกสิ่งทุกอย่างในวัดเนี่ยไปทางบ้านเกิดเมืองนอนเขาก็อยู่ทางตะวันตกก็เลยหันไปทางด้านนู้นนะครับ
หันหน้าไปทางบ้านเมือง
อืม
นี่ ส่วนพระประธานองค์ใหญ่นั้นแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะฮะหลวงพ่อก็มีองค์ที่ใหญ่กว่านี้มีนะฮะนี่หลวงพ่อเพชรครับ นี่คือวัดหัวตะพานนะก็แปลกดีครับนำมานำเสนอให้ท่านผู้ชมที่ อาจจะอยากจะไปดูด้วยตาตัวเองก็เชิญนะฮะ
พูดถึงเรื่องวัดท่านผู้ชมฮะ เอ่อวัดอินทาราม
อืม
วัดนี้อยู่ที่อัมพวาสมุทรสงครามนะฮะ
ครับ
ก็ เมื่อวานนี้ ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับพระครูพิสิทธิ์ประชานาถหรือว่าด็อกเตอร์หลวงพ่อแดงนันทิโยท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดอินทารามนะครับเป็นรองเจ้าคณะอำเภออัมพวาด้วย ก็ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็นำประชาชนสวดมนต์บท มหาสมัยสูตรบริเวณหน้าท้าวเวสสุวรรณ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับประชาชนในช่วงที่โควิดระบาด นี่นะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่ามีพิธีปลุกเสกหน้ากากอนามัยเจ็ดสี ประจำวันเกิด
โอ้โห
มีข้าวหอมมะลิมีผ้ายันแล้วก็เหรียญท้าวเวสสุวรรณ ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จพิธีนะครับหลังจากนั้น ดร.หลวงพ่อแดงก็แจกผ้ายันท้าวเวสสุวรรณข้าวสารแล้วก็หน้ากากอนามัยนี่นะ ก่อนที่จะแจกหน้ากากอนามัยให้กับญาติโยมที่มาเข้าพิธีหลวงพ่อก็ถามก่อนโยมเกิดวันอะไร
อืม
นะก็จะให้หน้ากากอนามัยเป็นสีประจำวันเกิดนี่อันนี้ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ นี่ฮะ มีหน้ากากอนามัยสีประจำวันเกิดด้วยนะฮะหลวงพ่อเนี่ยบอกว่า ตอนนี้โควิดระลอกห้าประชาชนก็หวาดกลัวเป็นทุกข์ ทางวัดก็เลยมีแนวคิดจะช่วยภาครัฐรับมือกับโควิดระลอกห้าด้วยการแจกหน้ากากอนามัยให้กับญาติโยม แล้วก็เพื่อเป็นกุศโลบายในการยึดเหนี่ยวจิตใจสร้างขวัญและกำลังใจ แล้วก็เลยทำเป็นหน้ากากอนามัยนะครับสีต่างๆเป็นสีประจำวันเกิดมาเข้าพิธีสวดมนต์นี่นะฮะ สวดมนต์บทมหาสมัยสูตรซึ่งทางวัด สวดเป็นประจำทุกวันสองเวลาคือภาคเช้าตอนตีสี่แล้วก็ภาคค่ำตอนทุ่มหนึ่ง นี่นะครับเพราะว่าบทสวดมนต์นี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นสูตรว่าด้วยเป็นที่ประชุมใหญ่ของเหล่าเทพ คนที่สวดบทนี้ก็จะมีเทวดามารักษาแล้วก็คุ้มครองนะครับ นี่นะฮะแต่ที่มันแปลกประหลาดเอ่อที่แปลกแล้วก็น่าสนใจไม่ไม่ถึงกับประหลาดนี่นะฮะก็คือหน้ากากอนามัยที่เป็นสีต่างๆมอบให้กับทางคนที่มาร่วมพิธี
ก็เป็นการเชื้อเชิญ ให้เทวดาทั่วจักรวาลเนี่ย มาฟังพระเจริญพุทธมนต์เนี่ยเป็นก็เป็นมงคลแก่ แก่สถานที่เป็นมงคลแก่ผู้สวดไม่ประมาทการยะตกก็ ก็เลยนี่ใช้แมสแบบพระท่านก็เจริญพุทธมนต์ให้แล้วโยมก็อย่าประมาทเลย ได้ แมสสีประจำวันไปนี่ก็ก็ใส่นะโยมใส่เถอะ พระก็ไม่ทิ้งโยมเหมือนเดิมนี่เริ่ม ทำฟ้าทลายโจรอีกแล้ว ผลิตท้าทลายโจร บางคน เขาบอกหลวงพ่อ ฉันไปอยู่โรงพยาบาลไม่ได้กินอะไรเลยบอกเอาฟ้าทลายโจรไปกินแทนได้ เบื้องต้นนะนะฟ้าทลายโจรเนี่ยแก้ได้ มันปัจจัยทุกบาทตังนิยมได้มาบริจาควัดอินเนี่ยเราก็จะนำไปช่วยสังคมอะ เท่าที่เราเพิ่งจะทำได้ทำได้ช่วยสังคมเราไม่ทิ้งประชาชนนะ หรือเมื่อประชาชนไม่ทิ้งเราเราก็ไม่ทิ้งประชาชนเหมือนกัน นั่นก็ฝากไว้แค่นี้เจริญพรสาธุ
วัดอินทารามเนี่ยอยู่ที่อัมพวาท่านผู้ชมครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับใครที่เคยไปกราบไหว้สักการะก็จะรู้เป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาเช่นเดียวกันนะครับคะเนว่าสร้างประมาณปีพศสองพันสามร้อยนะฮะ
อืม วัดอินทรามเนี่ย
สองพันสามร้อยนะครับ
อืม
แล้วก็ตลอดเวลาของการมีโควิดเนี่ยวัดนี้ก็จะเป็นข่าวเป็นคราวอยู่เป็นระยะระยะนะเพราะ <laughs> วัดนี้ก็มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอยู่เสมอแหละฮะ
อืม
ปลุกเสกนู่นปลุกเสกนี่นะฮะ
นี่
นี่ แต่ว่าใน ในยามที่วัดจุฬามณีเขามีท้าวเวสสุวรรณที่ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงนะครับนี่วัดนี้ก็มีเห็นไหมฮะ
นี่
ก็มีการแจกท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะฮะ
เอ่อที่สมุทรสงครามเนี่ยอย่างที่บอกมีหลายวัดที่มีท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
วัดปากสมุทรก็มีนะฮะ
อืม
วัดนางตะเคียนที่เขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณอายุร้อยกว่าปี
เออ
แล้วก็มีอีกวัดหนึ่งวัดปทุมคณาวาสเดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพ
เออ
ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้
เดี๋ยวขึ้นภาพใหญ่
นี่
มีสามขา เห็นไหม
<laughs>
สองขาที่ยืนอยู่เห็นป่ะแล้วก็ขาอีกขาหนึ่งเหมือนกับพับขึ้นมา
อืม
ที่เป็นสีเขียวๆอ่ะเออ
อืม
ที่นี่วัดปทุมคณาวาสท้าวเวสสุวรรณมีสามขา ที่นั่นหลายวัดฮะ
โอ้โห ที่ สกลนครครับท่านผู้ชมฮะ จังหวัดสกลนครเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับที่มี พิธีประเพณีนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนนะครับ
อืม
ประจำปีหกห้านะครับก็เริ่มจัดเมื่อวานนี้วันแรกนะครับสิบเอ็ดจนถึงสิบเจ็ดมกราคมเจ็ดวันก็เริ่มงานด้วยการมี
อืม
สาวภูไทยนะครับมารำบวงสรวงองค์พระธาตุเชิงชุม นะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของประธานก็คือท่านพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นะครับ แล้วก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ มีคนสำคัญในจังหวัดมาร่วมงานนี้กันหมดนะครับ ชาวชุมชนประชาชนหลากหลายอายุ กว่าพันคนก็แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเผ่าภูไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาวสกลนครยืนเรียงแถวเต็มลานองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับร่วมกันลำบวงสรวงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในงานประเพณีนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ จัดติดต่อกันมาปีนี้เป็นปีที่เจ็ดสิบพอดีครับ พระธาตุเชิงชุมนั้นมีความหมายคือเป็นสถานที่ชุมนุมของรอยพระบาทพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์แม้ว่าจะไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนว่าสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่แต่พระธาตุเชิงชุมนับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองสกลนครมาแต่โบราณ องค์พระธาตุเชิงชุมเป็นเจดีย์ก่ออิฐฐานทรงสี่เหลี่ยมยอดฉัตรทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ หนักสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาท ภายในพระวิหารวัดพระธาตุเชิงชุมเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระองค์แสนพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนอันศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสกลนครนะครับ ปีนี้ประเพณีก็จัดขึ้นท่ามกลางการระบาดของโควิดนะครับก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันเต็มที่ครับ ทั้งสวมหน้ากากทั้งปฏิบัติตามมาตรการของทางสบคกำหนดเอาไว้นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อสมมีแพทย์มีพยาบาลคอยให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่จะไปร่วมงานนะฮะ นี่ฮะนี่ท่านพลเอก ธนศักดิ์ครับ
อืมอืม
จังหวัดนี้นะครับท่านผู้ว่าเป็นผู้หญิงนะครับท่านจุรีรักษ์เทพอาจฮะ ก็มาร่วมขบวนแห่เครื่องสักการะมีต้นผ้าป่ามีเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ
นี่เอาพูดถึงเรื่องของวัดนะท่านผู้ชมครับ
ครับ
เราก็ยังตามต่อเนื่องนะครับกับหลวงตาบุญชื่น
ครับ
นะครับหลวงตาบุญชื่นพระธุดงค์ อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะฮะที่เดินธุดงค์จากเท้าเปล่าจังหวัดภูเก็ตไปที่นครพนมบ้านเกิดระยะทางก็ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากิโลเมตรเนี่ยนะ เมื่อวานนี้หลานชายของหลวงตาหลานชายเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดนะคุณสุริยา คุณสุริยาเป็นหลานชายของหลวงตาบุญชื่น บอกว่าหลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์มาจากจังหวัดภูเก็ตปลายทาง อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมซึ่งเป็นบ้านเกิดตอนนี้ระยะทางจากภูเก็ตสุดเขตนครราชสีมาก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร เหลืออีกสามร้อยกิโลเมตรจะถึงจุดหมายปลายทางนะฮะสุขภาพร่างกายของหลวงปู่ตอนนี้แข็งแรงดี จะมีแค่อาการเท้าพองจากความร้อน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของหลวงตา หลวงตาไม่มีกำหนดระยะเวลาที่จะต้องเดินทางถึงนครพนมวันไหน เดินธุดงค์ไปเรื่อยๆ เส้นทางที่หลวงตาจะเดินธุดงค์นะฮะ ในวันนี้ก็คือบ้านแวงหนองมนไปออกถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปที่อำเภอพล อำเภอบ้านไผ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะฮะ แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดที่อำเภอกุฉินารายณ์อำเภอเขาวงอำเภอเต่างอยสกลนครนะฮะอำเภอ กุสุมานอำเภอโพนสวรรค์ก็คือจุดหมายปลายทางสุดท้าย นี่นะฮะ
อืม
เหลืออีกประมาณสามร้อยกิโลเมตร โอ้โหที่คือผมมาสะดุดตรงที่ที่คุณสุริยาบอกว่า เออหลวงปู่เนี่ยร่างกายแข็งแรงดีจะมีอาการก็คือเท้าพอง
ครับ
คือท่านเดินทุกวันนะ
เออ
คือคนเราเนี่ยถ้าเดินแล้วก็เท้าพองเนี่ย เดินต่อไปก็จะทรมานเจ็บอะ
ครับ
นึกออกใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่นี่ถึงแม้ว่าท่านเท้าพองก็ยังเดินอยู่นะเดินทุกวันทุกวันทุกวัน โอ้โห
และสังเกตนะฮะท่านไม่ได้เดินตัวเปล่านะฮะท่านเดินเหมือนพระธุดงค์เลยนะฮะก็จะมีย่ามและในย่ามเนี่ยนะเท่าที่เราเห็นเนี่ยก็ตุงพอสมควรนะแสดงมีของเยอะนะฮะ
ใช่ใช่ อืม ใช่
คือท่านจะให้บรรดา ลูกศิษย์นะครับคอยหิ้วย่ามก็ได้แต่ท่านไม่ฮะ
อืมอืม
ท่านทำเหมือนพระธุดงค์เลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ
มีย่ามมีสัมภาระ
ใช่มีสะพายบาตรด้วยเห็นไหมฮะ
เออใช่
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะคือบาตรเนี่ยให้คนอื่นถือให้ก็ได้แต่ว่าท่านไม่
ใช่
คือพระธุดงค์ก็ต้องแบบนี้เป๊ะมากนะฮะ
อืม
เมื่อสักครู่บอกว่าจะไปมหาสารคามแล้วก็ไปทางร้อยเอ็ดแหละฮะ
ใช่
อ๋อและจากร้อยเอ็ดเนี่ยถ้าไปทางร้อยเอ็ดก็ต้องไปทางมุกดาหารนะฮะ แล้วก็จะไปทางนครพนมนะฮะ
อืม
ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะฮะ อืม เพราะว่าถ้ามาทางมหาสารคามแล้วนะครับ ถ้ามาทางมหาสารคามจะเลือกไปทางกาฬสินธุ์ก็ได้ไปทางร้อยเอ็ดก็ได้แต่นี่มาทางร้อยเอ็ดถ้ามาทางร้อยเอ็ดก็ต้องไปทางมุกดาหารนะ
มีสกลไหมมีสกลนครไหม นี่ที่ที่ที่หลานหลวง
ที่บอกมีสกลนะฮะ
หลานหลวงตาบอกมหาสารคาม ร้อยเอ็ดสกลนครแล้วก็นครพนม
แต่ร้อยเอ็ดเนี่ยมันต้องผ่านกาฬสินธุ์ก่อนนะ
อ๋อแล้วฮะ
ต้องผ่านกาฬสินธุ์ก่อนแล้วค่อยไปสกลนครนะฮะ
อืม อืมอืม
และจากสกลก็ไปนครพนมฮะ
อืม
เพราะนครพนมเนี่ยอยู่อยู่ตะวันออกนะอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงนะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสกลนครแล้วก็ลงมาทางใต้ของสกลก็จะเป็นกาฬสินธุ์
อ๋อ
นะแล้วก็ค่อยเป็นเอ่อร้อยเอ็ดนะฮะมหาสารคามนะฮะ
อืมอืม
ถ้ามาทางร้อยเอ็ดก็ต้องไปทางไปทางกาฬสินธุ์น่ะ จึงจะไปสกลนครนะฮะ อืม นี่
สามร้อยกว่าโลโอ้โห
ใช่ฮะหนทางยังอีกยาวไกลฮะ
เดินมาพันสองร้อยกิโลแล้วนะโอ้โห
สุดยอดนะ ห้าสิบกว่าวันแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ผมว่าเลยเลยเลยห้าสิบไปเยอะแล้วล่ะ
ใช่หรือหกสิบแล้ว
ใช่
ก็สรุปแล้วเดินมาร่วมๆสองเดือนแล้วฮะ เห็นไหมฮะ มีชาวพุทธนะมากราบ ไหว้ท่านนะ
นี่นะ
ได้บุญแล้วฮะ แต่ท่านก็ไม่มีเวลารับได้แต่เคาะนี่แหละฮะแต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 ะนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมามาคุยข่าวกันต่อนะครับ
ครับ